เข้าไปใกล้
ฮัลโหลไม่เช้าหน่อยเนี่ยไม่เช้า
ไปเข้าไปไปเอามือเขากำคอนั้น
ก็ได้ยอมมือยับเลย
สอบได้สอบได้หรอ
ไปเนี่ยไป
ขอยืมมีดก่อนครับยาขอยืมมีด
กลัวสัตว์
ตั้งดังสุด
มันต้องเจ๊ใหม่ด้วยกันไหมตัดใหม่เนาะ
เอาไม้งามจะ
ขังแล้วเนี่ย
ก้อมหัวมันเต็กหัวมัน
แล้วก็เข้าไป
เขาถ่ายอยู่
เอาแง่ม
เอาเขาเข้าใต้ขึ้นไปอย่างนั้นแล้ว
หลดละ
เราจะใช้วิธีไหนดีครับ
เดี๋ยวเราจะใช้บ่วงบานะครับ
อ๋อนะครับ
จะเอาไปไว้ไปคอย
ปีย่างกับปีเอามัดตกโต๊ะนะ โมเดลตอยสลอน
ป้าแขวไปไหนหู้
พี่กุ๊กไปอยู่ในพูดเลย
ตัวขนาดนั้น
โอ้ยมีครับไม่ได้ ดู มึงมาอะไรตั้งห้าว่ะ บ่ห้าวหรอบ่ได้เล่นบ่ได้ไปนะครับ แล้วล่ะนั่นมาล่ะ น้ำเงินทั้งนั้นหรอ
น้ำเงิน
น้ำเงินล้วนว่ะ บุยลองทั้งนั้นน่ะ
แม่ระวังไม่แหลมแค่ไป มานี่กดหัวมาก่อนกดหัวมาก่อน
เดี๋ยว
กดหัวลงเลยกดหัวลงเลยจะได้นั่นไง
อ้าวกำเลย
ใส่
เอาสอบไป
เอานี่
เอาสอบกับที่คอมา
มัดปาก
สอบกันใหญ่น้อยน่ะเอาอันนี้เอาสอบ กำคอกำคอไว้ก่อน กำคอไว้ก่อน
อันนี้สอบปากใส่
มันต้องมัดปากมันกันเนี่ยมัน
เดี๋ยวนะเอาสอบมันกำที่คอไว้ก่อนไม่มันจะหลุดเนี่ยมันจะหลุดแล้วนะ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหลุดหลุด
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ไว้ได้ก็ได้ละ กำคอไว้เลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวคนนึงมาหันเดี๋ยวก่อนขอมัน
มาหันคอแค่ กำคอเลย
สอบไหมกำ
หายก้าง
เดี๋ยวกันนะ ก้อยก่อนนะก้อย
หางมันจะม้วนเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่ดีต้อยกำกลางต้อย
มันติดเจ๊ก้อยติดเจ๊ก้อย
กำแหงไว้กำแหงไว้
เอาแต่หางไว้เอาหางไว้
กำตัวต้อยกำตัว
กระสอบคนกระสอบ
ใส่จะพูดบ่
กระสอบฟังเลย
ฟังเลย
เออนั่นนั่น
เดี๋ยวนะกำไม้กำไม้คนกำไม้คน
เก็บเลย
น้อยหลายตัวนะนะแรงกล้วยมาตัวด้วยอ่อนดิ
มันจะครบในไต่นะ
เดี๋ยว
ต้องมัดปากมันไว้ก่อนนะ
อยู่ในใต้ได้จบแล้ว
ต้องมัดปากมันไว้กันตีปีวันมัดปากมันไว้กัน กันมันจะครบลงงเลยเนาะ
แบบนี้จะได้เอาใส่พวกกระจก
เอาปีปล่อยแล้วปีเอาไม้ออกปี เจ็บกล้วยเจ็บกล้วยเอา
เจ็บกล้วยออกเหรอ
ปากไม่กัดเลยก็ได้
กัดเลย
บ่ปิดหน้าบ่เนี่ย
เอาอย่าง
บ่ปิดมาเป็นยังบ่เป็นยัง
เอาเชือกออกเลย
ถ้าใส่ในกระสอบนี่ถ้าใส่ในกระสอบแล้วพวก
ไม่ต้องเอาเชือกออกเลย
ใส่กระสอบ
ปล่อยนี่แหละ
เกี้ยออกเลยเวลาปล่อยลูกเกี้ยเอาอย่างเวลาปล่อยกระเทกอะ
ก็เชือกนี้ที่ไป
ขอปัดเดี๋ยว
ไปเรียบร้อยเลยปล่อยง่าย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาใกล้กุ๊กพูดออกเลยพูดออกเลยคนไปอยู่ไรรับ
ดึง
ต้องมัดปากไว้ก่อนนะเสีย
ก็มัด
บ่ต้องมัดแต่เสียกันเป็นการเตะไอ้โต๊ะฟังเนี่ยต้องฟังเอาใส่อันนี้กับมัดปุ๊บเลยมันต้องไปมัดปากจะไปเตะเพื่อมันยาก อันน่ะจบแค่นี้นี่ยังไม่สักอันอ่ะ
อ้าวกี่กิโล
มัดปากกระสอบกันหมอมัดเถอะปากกระสอบมัด
ตัวแล้วก็หั่นตัว
นี่คือภารกิจหนึ่งของเราครับ
ใส่ตัวแล้วกระสอบกู้ซะวิ่ง
งูหลามบ่
แหลมมัน
งูหลามมันชัวร์เนาะ
หลามมันจะเหลือมันนี่นะ
หลามมั้ย
เหลี่ยมควาย
เหลี่ยมควายนะ
อ๋อ
มันห้าเหลี่ยมอ้อนี่บัด
เหลี่ยมอ้อในตัวนี้นะนี่เหลี่ยม
มันยันขนเนาะ
มันเหลี่ยมมัน
ย่ำใส่เลย
ขัวกู้ภัย
ไปปล่อยตั้งแต่ไหนฮะ
ปล่อยข้ามเลย
ข้ามก็ได้
เนาะ
ไปว่าท่ามันอยู่ถึงท่ามันนะ
ปล่อยวัด
เขามันจะไปกินพิซซ่าเขาแบบปล่อย
ไปไหนนะ
ไม่กินกาแฟทุกเจ้าเหรอ
ปล่อยลงแต่นะ หวังนะ
ลงก็ไม่วางกันนี่บดดำนะ
ไปเลย
เรียบร้อยแล้วนะ
แม่สอนที่แน่นอนนะ
สอนในเรื่องอีเลยก้า
ไปหามไปไป นั่นอย่างได้ละเนี่ย
ได้แล้วแค่เนี้ยครบแล้ว
โอ้ยโต๊ะถ้ามันครบนี่ให้นี่เลยอ่ะ งูอย่ามัดนะอย่ามัดมันก็เดี๋ยวจะมาแก้หามันจะแก้จะไหน นี่คือมันแก้ได้โต๊ะ
ต้องหัว
ไปอยู่ ที่ชอบที่ ปวดชาวบ้าน
นี่ครับคนไม่กลัวงูฮะเป็นคนปล่อยใจบุญสุนทาน
หัวไปนี่
มือร่วงกันเลยตัว
ไปแค่ลิงๆลงไปหน่อยเด้อ
เทเตอร์เทมันไป มันก็ผูกอะสวกก่อนนะ
โอ้หัวมันต้องแห้งมาก ไปเด้อ
ยังไงเนาะ
ไปเลย ไปเหรอลงไปลูกเด้อ
เบ่งลม
ไปเลย
มันจะแบ่งล้มจะอยู่
ไปหมูนี่มันที่ยากแล้วเอามาปล่อยไปได้